The Intouchables หนังเปิดเรื่องด้วยภาพของชายสองคนริดนุ่มผิวสีสุดกวน กับฟินลิปเศรษฐีใหญ่วัยกลางคนที่เป็นอัมพาตทั้งตัว ทั้งคู่ขับรถหรูฝ่าถนนกลางคืนริดซิ่ง จนตำรวจตาม พอถูกเรียกจอดริสบอกตำรวจว่า เขากำลังพาผู้ป่วยอาการหนักไปโรงพยาบาล แถมทำให้ตำรวจเชื่อจนพวกเขาได้ขับต่อแบบไม่ถูกจับ เราจะรู้ทีหลังว่านี่คือเหตุการณ์ที่เกิดหลังจากเรื่องราวในหนังทั้งหมด หนังย้อนกลับไปยังตอนที่ฟินลิปกำลังสัมภาษณ์หาผู้ดูแลคนใหม่ หลายคนแต่งตัวดี ดูสุภาพ แต่ดริสดูไม่เหมาะสมเลย เขาแค่มาขอลายเซ็นเพื่อยืนยันว่า เขามาสมัครงานเพื่อจะได้เบิกเงินสวัสดิการ แต่ฟินลิปกลับสนใจในความไม่แคร์โลกของเขา และให้เขามาทดลองงานอยู่1 เดือน ดริสย้ายเข้าบ้านหรูของฟินลิป พร้อมด้วยพฤติกรรมสุดติสท์ เปิดเพลงเสียงดัง พูดตรงๆกับทุกคน กวนใส่ฟินลิปแบบไม่เกรงใจ แต่นั่นแหละกลับทำให้ฟินลิปรู้สึกเหมือนได้หายใจอีกครั้ง ดริสเริ่มเรียนรู้การดูแลผู้ป่วย เช่นการช่วยอาบน้ำใส่ถุงน่องฉีดสเปรย์กันแผลกดทับ แม้จะดูตลกตลกตอนแรก แต่เขาทำเต็มที่และไม่แสดงความสงสาร ทำให้ฟินลิปรู้สึกเท่าเทียม ฟินลิปเริ่มเปิดใจ เขาเล่าเรื่องภรรยาที่ตายไปและชีวิตที่เขาไม่สามารถขยับร่างกายได้ แต่ดริสก็มักจะตอบแบบตรงๆ เช่น แต่คุณยังรวยอยู่นะ การไม่โอนี่แหละ คือยารักษาใจที่ฟินลิปต้องการ ฟินลิปพาดริสไปชมโอเปร่าฟังเพลงคลาสสิก แต่ดริสกลับเต้นท่าบูกี้ ใส่กลางงานหรูหรา ทำเอาทุกคนตกใจฟินลิปไม่ว่าอะไรกลับยิ้มออกมาด้วยซ้ำ เพราะชีวิตเขากลับมามีสีสันอีกครั้ง ฟินลิปมีหญิงสาวชื่อเอลีเนอร์ที่เขาติดต่อกันทางจดหมาย แต่ไม่กล้าพบตัวจริงดริสพยายามผลักดันให้เขากล้าเปิดใจ และในขณะเดียวกันดริสเองก็มีปัญหาครอบครัวที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลัง เมื่อฟินลิปถูกครอบครัวเตือนว่าดริสไม่เหมาะสมในระยะยาว เขาตัดสินใจให้ดริสกลับไปใช้ชีวิตของตัวเอง ฟินลิปกลับไปจ้างผู้ดูแลคนอื่น แต่กลับซึมเศร้าไม่ยิ้มอีกเลย ด้านดริสก็กลับบ้านไปเจอปัญหาครอบครัว และเริ่มรู้ว่าการอยู่กับฟินลิปนั้น ช่วยเติมเต็มบางอย่างให้เขาเหมือนกัน เมื่อรู้ว่าฟินลิปเริ่มเสียใจและจิตตกหนัก ดริสก็กลับมาเขาไม่พูดพร่ำพา ฟินลิปแต่งตัวหล่อ พาขับรถหรู ออกไปทัวร์ระลึกความมัน ก่อนจะพาไปนั่งร้านอาหารที่นั่นเอลีเนอร์มานออยู่ ในที่สุดฟิลิปก็ได้พบหน้าผู้หญิงที่เขาเขียนจดหมายถึงมาตลอด หนังจบด้วยภาพจริงของฟิลิปและอับเดล คนดูแลตัวจริง ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้เรื่องนี้ ทั้งคู่ยังคงเป็นเพื่อนกันในชีวิตจริง และฟิลิปได้แต่งงานกับหญิงสาวที่เขารัก